สวัสดีครับลูกค้าวันนี้บอยจะมารีวิว สามร้อยหกสิบ องศาให้สำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะ หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับว่ารถคันนี้สวยไหมเดิมไหมนะครับแล้วมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับลูกค้ารถคันนี้จอดอยู่ที่สาขามีนบุรีนะครับรหัสของเขาคือ เอ็ม บี หนึ่งสามสี่แปด ครับ Isuzu D-Max Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า Z X Series นะ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โล ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถูกมากๆ ลูกค้ารถตัวนี้มาด้วยตัวสีขาวมุกกระจังหน้าสีดำ Black Piano มี Isuzu นะฮะเป็นลายสีแดงแบบนี้นะฮะลูกค้า แล้วก็สเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาพาดูห้องเครื่องสวยๆครับลูกค้า ลูกค้าดูนี่ฮะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยเห็นไหมฮะไล่แก้มมาสวยๆคานเคิร์นนี่รูกลมกิ๊กเลยนะลูกค้าเห็นไหมฮะไปต่อเลยฮะ ลูกค้าเพลทเนี่ยหมุดหมดเนี่ยครับเดิมหมดเลยนะป่ะต่อเลยครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูต่อครับล้อนะฮะได้เป็นล้อแม็กสีดำขอบ สิบเจ็ด มาเรียบร้อยแล้วนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับลูกค้าดูภายในกริบมากครับลูกค้านี่ cruise control มาให้นะฮะแล้วก็หน้าจอนะครับเป็น touch screen เรียบร้อยแล้วนะครับภายในกริบกริบเป็นสีดำแบบนี้เลยนะตัวนี้นะมี roll bar ให้เรียบร้อยแล้วด้วยลูกค้านะครับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้สวยๆนะฮะกล้องมองหลังก็มีมาครบนะโอเครถคันนี้นะครับใช้เงินออกรถเนี่ยเก้าสิบเก้า บาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการให้นะครับและใครสนใจรถคันนี้นะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด แปด หรือ add ไลน์ดีที่ แอท ไซน์ บี โอ วาย ดอท เอ็ม บี ฝากกดหัวใจฝากกดติดตามให้ด้วยขอบคุณมากครับ